พี่คะ เกษตรอินทรีย์เนี่ยยังไงล่ะคะ แล้วปลูกใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่หรอกจ้ะ ถ้าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ต้องเป็นอย่างนี้จ้ะ ต้องไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ทุกชนิดในทุกขั้นตอนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า หรือฮอร์โมน รวมทั้งไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ หรือยาสัตว์ ไม่ใช้ยารมขณะเก็บต้องมีการเว้นช่วงเวลาที่เรียกว่าระยะปรับเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนจากการผลิตแบบทั่วไป ไปเป็นเกษตรอินทรีย์ ซึ่งระยะเวลาจะแตกต่างกันตามชนิดพืชหรือชนิดสัตว์ ต้องสร้างสิ่งกีดขวาง เช่นทำคันดินกั้น ขุดคูน้ำ หรือปลูกพืชเป็นแถวเป็นแนว เพื่อเป็นกันชนป้องกันสารเคมีหรือมลพิษที่มาทางดิน น้ำ และอากาศจากแปลงข้างเคียง เลือกใช้เมล็ดพันธุ์หรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มาจากการผลิตแบบอินทรีย์ อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์หรือสัตว์น้ำต้องเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติ หรืออาหารที่ทำใช้เองในฟาร์ม ต้องรักษาความเป็นอินทรีย์ในทุกขั้นตอน จนกว่าจะส่งมอบสินค้า โดยป้องกันไม่ให้สินค้าอินทรีย์ปะปนกับสินค้าที่ไม่ใช่อินทรีย์ ต้องทำอย่างนี้ละจ้ะ ถึงจะเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ได้ เครื่องหมายรับรองมีหลายแบบนะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เราไปขอรับรอง แต่ถ้าเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็น Organic Thailand จ้า แล้วผู้บริโภคอย่างเราก็ต้องไม่ลืมสังเกตเครื่องหมายรับรองบนสินค้าด้วยนะจ๊ะ